สวัสดีค่ะ มาทำของกินมาอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาทำผัดเส้นหมี่ไวๆค่ะ นะคะ ส่วนผสมก็มีเส้นหมี่ไวๆแช่น้ำให้นุ่มนะคะ หัวหอมซอยค่ะ ต้นหอมนะคะ ไข่ไก่ มะขามเปียกค่ะ ผงชูรส พริกป่น น้ำตาลทราย ซีอิ๊วหวาน ซีอิ๊วดำ ซอสปรุงรสสีเขียว แล้วก็ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำมันสำหรับผัดค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะ อันดับแรกก็เปิดเตาก่อนนะคะ นี่ค่ะ เปิดเตาไฟกลางๆนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ น้ำมันสำหรับผัดนะคะ เราจะเจียวหอมก่อนนะคะ เจียวหอมให้เหลืองค่ะ วันนี้เราไม่ได้ใส่เนื้อหมูนะคะ เพราะว่าเนื้อหมูในตู้หมดค่ะ เราก็จะใส่ไข่ไก่แทนนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ทานได้ทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่นะคะ เราสามารถเอามาปรุงรส บีบมะนาวข้างนอกได้ด้วยค่ะ ค่ะ เราจะเจียวหอมให้เหลืองก่อนค่ะ ปรุงรสตามใจชอบเลยค่ะ ผัดหมี่แบบนี้ ผัดเส้นไวๆเนาะ เส้นหมี่ก็ได้ เส้นก๋วยเตี๋ยวก็ได้ค่ะ นะคะ บางทีแต่ละจังหวัดเขาก็จะมีเส้นหมี่ของเขาเองนะคะ อย่างเส้นหมี่โคราช เส้นหมี่จันทบุรี อย่างเงี้ยค่ะ เขาจะมี แต่ละจังหวัดเขาก็จะมีโอท็อปนะคะ เป็นสินค้าที่ชาวบ้านเขาทำกันนะคะ เจียวหอมให้เหลืองค่ะ เราจะปรุงรสตามใจชอบเลยนะคะ ไม่มีสัดส่วนที่แน่นอนค่ะ ชิมเอาค่ะ นะคะ ตามใจของแต่ละบุคคลเลยค่ะ เป็นอาหารจานเดียวได้เลยนะคะ หอมเริ่มเหลืองแล้วค่ะ หอมแล้วค่ะนี่ ทำไมถึงใส่หอมเยอะคะ เพราะว่าหอมนี่เนาะมันก็ช่วยแก้หวัดเนาะ มีดีต่อสุขภาพ ใส่ไปเยอะๆค่ะ ตามใจเรา ใส่น้อยก็นี่ก็ได้ หรือจะใส่เยอะก็นี่ก็ได้ค่ะ ไม่มีอะไรตายตัวนะคะ อาหารไทย ต่อไปใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ เออน้ำมะขามเปียกค่ะ นะคะ ใส่พอสมควรค่ะ ใส่มากก็จะเปรี้ยวนะคะ ต่อไปซีอิ๊วหวานค่ะ ใส่ซีอิ๊วหวานหน่อยนึงค่ะ เพื่อสีจะได้สวยๆเนาะ แล้วก็ซอสฝาเขียวค่ะ ใส่พริกป่น น้ำตาลทรายนะคะ ชอบหวานใส่หวานค่ะ ชอบเผ็ดใส่เยอะค่ะ นะคะ ถ้าเราเอามาปรุงข้างนอกก็ได้นะคะพริก นะคะ ผัดให้เข้ากันค่ะ พริกแล้วก็ใส่ผงชูรสสักหน่อยค่ะ ใส่ผงชูรสลงไปนะคะ ทีนี้เราก็จะใส่น้ำค่ะ นี่ค่ะ ใส่น้ำลงไปนะคะ แล้วก็ชิมรสดูค่ะ เอารสที่ชอบใจนะคะ ที่ถูกใจของเรานะคะ เดี๋ยวเพิ่มน้ำปลาไปนิดนึงค่ะ ถ้าชอบเผ็ดก็เพิ่มเผ็ดหน่อยค่ะ ทีนี้นะคะ พอเดือดแล้วนะคะ เราก็จะเอาเส้นลงไปค่ะ เส้นหมี่ไวๆนะคะ น้ำเนี่ยค่ะ ใส่ตาม เอ่อ ใส่ตามชอบเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเส้นหมี่เยอะเราก็จะใส่น้ำเยอะนะคะ เพื่อให้ เส้นหมี่ซึมซับน้ำเข้าไปอะค่ะ ค่ะ ใส่เส้นหมี่ลงไปค่ะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าเส้นจะนิ่มนะคะ เส้นกับน้ำจะเข้ากันดีค่ะ ผัดหมี่นี่เป็นอาหารประจำบ้านเลยนะคะ อะไรง่ายๆก็ผัดหมี่ ถ้าจะให้ดีก็คือมีส้มตำด้วยค่ะ นะคะ ใช้กินกับส้มตำคู่กันถูกใจมากค่ะ แต่ถ้ากินกับส้มตำต้องผัดอย่าให้เผ็ดนะคะ เพราะว่าส้มตำก็รสชาติจัดจ้านแล้วเนาะ สีกำลังสวยเลยค่ะ ซีอิ๊วหวานนะคะ ถ้าเราใส่เยอะไปสีก็จะเข้มนะคะ ก็เลยไม่ได้ใส่ซีอิ๊วดำค่ะเมื่อกี้นี่ เพราะว่าสีสวยแล้วนะคะ สีซีอิ๊วดำนี่ก็คือจะแค่เพิ่มสีเท่านั้นเองค่ะ ไม่ได้เพิ่มรสชาตินะคะ ถ้าใส่กับหมูสามชั้นยิ่งแต่จะเข้ากันค่ะ ผัดหมี่นะคะ นี่ค่ะ เส้นเริ่มจะนิ่มแล้วค่ะ น้ำก็เริ่มจะงวดแล้วนะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ เส้นหมี่ไวๆนี่เส้นเขาจะเหนียวมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ไข่ลงไปค่ะ ใส่ไข่ตอนนี้แหละ นี่ค่ะ พอดีไข่เหลือจากทำขนมด้วยค่ะ โอ้โห รสชาติจัดจ้านค่ะ นะคะ นี่ค่ะ ไข่แดงนะคะ เหลือจากทำขนมก็เลย เอาแช่ตู้เย็นไว้ค่ะ มาใส่ คลุกเคล้าค่ะ หอมมากเลยค่ะ ไข่เริ่มสุกแล้วค่ะ เราก็จะใส่ต้นหอมนะคะ ใส่ผักคะน้าก็ได้นะคะ หรือถั่วงอกต้นหอมกุ้ยช่ายได้หมดเลยค่ะ แต่พอดีในสวนมีต้นหอมก็ใส่ต้นหอมค่ะ นี่ค่ะ ไม่ยุ่งยากเลยใช่ไหมคะ ทำได้ง่ายๆนะคะ สำหรับน้องๆที่ทำกับข้าวยังไม่เก่งก็ ดูอย่างแล้วก็ทำตามได้เลยนะคะ สูตรแล้วแต่เราค่ะ ชอบแบบไหนก็ทำไปนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ผัดหมี่เส้นไวๆค่ะ นะคะ ถ้าชอบ ก็ช่วย กดติดตามเจ้าของช่องให้เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ทำตามได้ด้วยนะคะ เอาไว้รับประทานกับส้มตำอร่อยๆยั่วๆจ้า ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ช่วยกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ